ครับขอโอกาสครับผมเป็นผู้ใหม่อะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็น คนที่นับถือศาสนาอย่างเงี้ยไปบริจาคอะไรเงี้ยมันเหมือนทุ่มสุดตัวอะไรอย่างเงี้ยหวังอะไรขึ้นมาเนี่ยในพุทธวจนะมีบอกไหมครับว่าสมมุติว่าเราทำมาหากินเนี่ยเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
รายได้ออกมาแค่ไหนควรจะแบ่งเป็นแบบไหนอยู่ในบทไหนอะครับ
อ๋อ มีหมดเลย
อ๋อครับ
คำถามของคนในโลกเนี่ยทั้งหมดทั่วทั้งโลกเนี่ยพุทธเจ้าตอบไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรที่พุทธเจ้าไม่ตอบ นะ การแบ่งทรัพย์ ใช้จ่ายทรัพย์เนี่ยพุทธเจ้า สอนตั้งแต่ว่า เหมือนหลักเศรษฐกิจในบ้านเลย หรือหลักเศรษฐกิจ ทั่วทั้งระดับประเทศทั้งในบ้านในองค์กรต่างๆพระองค์สอนยังไงบอกว่าอย่าให้รายจ่าย ท่วมรายรับให้รายรับท่วมรายจ่ายเข้าไว้สั้นๆแค่นี้ ถ้าโยมใช้หลักเนี่ยไม่มีจนนะ รายจ่ายเราคุมได้โยม อย่าจ่ายมากกว่ารับ รับรองไม่จนไม่เป็นหนี้ นะ บอกเลยว่าการกู้หนี้เป็นทุกข์ของคนในโลก นะ อย่าไปกู้หนี้กู้หนี้แล้วทุกข์มากเลย นะ บุคคลที่กู้หนี้แล้วย่อมต้องชดใช้ดอกเบี้ยการชดใช้ดอกเบี้ยเป็นทุกข์ของคนในโลก นะ เมื่อไม่ชดใช้ดอกเบี้ยย่อมถูกทวงการถูกทวงหนี้เป็นทุกข์ของคนในโลกนะ โอ้โหไล่ลำดับมาเลยจนทั้งถูกติดตามถูกจับกุม นะ ทุกข์ทั้งนั้น และพระองค์บอกการแบ่งทรัพย์ให้แบ่งเป็น4ส่วน 1. เลี้ยงดูตนเองมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรนี่ข้อแรก 2. ทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย นี่ข้อที่2โยมจะมีรถมีบ้านมีอะไรต่ออะไรให้เราอยู่รอดปลอดภัยบนโลกนี้ มีไปนะ ข้อที่3นะ ให้แบ่งปันให้กับ สังคมญาติมิตรช่วยชาตินะสงเคราะห์ญาติอย่างนี้ ขยับฐานะใกล้ออกไป ข้อที่4ให้แก่สมณพราหมณ์ผู้บำเพ็ญตนเพื่อการพ้นทุกข์ นะ นี่4ฐานะ และถ้าบอกว่าทรัพย์หมดไปเพราะ4ฐานะเนี่ยให้สบายใจแต่ว่า ทรัพย์หมดไปโดยชอบด้วยเหตุผลแล้วดีกว่าไปหมดเพราะเล่นการพนันกินเหล้าไปเที่ยว นั่นไม่หมดไปโดยชอบด้วยเหตุผล นะนี่4ฐานะผู้เจ้าให้ดูแลตัวเองก่อนเลยนะ พ่อแม่ทีหลังนะตนเองเอามาก่อนเลยดูแลตนเองมารดาต่อมาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร นี่เป็นข้อที่1นะวงใกล้ชิดทั้งหมดเนี่ยในครอบครัวเราเนี่ยนะญาติสาโลหิตเนี่ยดูแลก่อน ใช่ไหม
มันก็เหมือนเราแบ่งสี่ส่วนไว้เลย
แบ่ง4ส่วนไว้เลย
แล้วก็
นะ
แบ่งส่วนที่จะทำบุญหรือทำอะไรก็แค่ส่วนหนึ่ง
ใช่
ไม่ให้เกินจากส่วนนั้น
ใช่ ใช่ก็ถือว่าเป็นการใช้ทรัพย์โดยชอบด้วยเหตุผล
อ๋อ อืมครับ
เห็นนะ ดูแล้วพุทธเจ้าก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวเลย ไม่ใช่ว่าโอ้โยมหาเท่าไหร่หามาได้ 100% อ่ะพระเอาไปเลย 99% ไม่ใช่ นะ เดี๋ยวโยมก็ไม่รอดโยมไม่รอดพระก็ไม่รอดนะตายทั้งคู่เลย
ขอ ถามนิดนึงนะคะพอดีไม่ได้เข้าใจศาสนาพุทธมากพอแต่ว่าก็ศรัทธาในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะเรื่องเกี่ยวกับสัจธรรมโดยเฉพาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ทีนี้ก็เห็นหลายๆ คนที่นับถือศาสนาพุทธที่เคร่งหน่อยนะหรือหลายคนเลยดีกว่า ก็มีไปบูชาพระธาตุ นะคะอย่างเช่นเส้นผมบ้าง
อ่าฮะ
ของพระพุทธเจ้านะคะว่ากันว่าเป็นเส้นผมพระพุทธเจ้าเอ่ย
อือฮึ อ๋อ
ฟันเอ่ยอะไรเนี่ยดิฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่อยากจะทราบว่าในพุทธวจนะเนี่ยพระพุทธเจ้ามีบอกว่าหลังจากที่ท่านสวรรคตเขาเรียกสวรรคตว่า
ปรินิพพาน
ปรินิพพานโทษ
เตี้ยไปนิดหนึ่งสวรรคตในพวกกษัตริย์
อะไรคะ
แต่พระเจ้านี่อยู่เหนือกษัตริย์
ปรินิพพานก็การบูชาหรือว่าการที่เอาพระธาตุใช่ไหมคะ
อืม อ่าฮะ
มาบูชา อันนี้เป็นที่พระพุทธเจ้า
อ่าฮะ สั่งให้ทำไหม
สั่งให้ทำไหมอันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ
อ่ามีบัญญัติไหม
มีบัญญัติไหม
อ่า
แล้วก็อันที่สองที่จริงๆแล้วศาสนาพุทธมีอะไรหลายอย่างที่ชอบแต่ว่ามีคำถามที่ไม่เข้าใจอย่างเช่น
อ่าฮะ
บางทีบอกว่าพระพุทธเจ้ามีรอยพระบาท ใช่ไหมคะดิฉันก็บอกว่าโอเครอยพระบาท
อ่าฮะ
ที่บังเอิญเท่าที่เห็นบางทีใหญ่กว่าพระบาท ของคนมนุษย์ธรรมดาทั่วไป
อืม ใช่
นี่ก็งงว่าเป็นพระบาทจริงทำไมพระพุทธเจ้ามีอิทธิฤทธิ์ถึงกับขั้น มีพระบาทที่ใหญ่ขนาดนั้นหรอหรือพระพุทธเจ้าเป็นคนที่มีฤทธิ์เดชใช่ไหมมีฤทธิ์ไหมไม่เข้าใจนะคะอันนี้ถามแบบคนที่ไม่เข้าใจจริงๆกันแล้วกันอย่าว่ากัน
อ่าฮะ ไม่ว่าวันนี้มาบอกความจริงไง
ค่ะคืองงอ่ะงงคือไม่ได้อ่านพุทธวจนะไม่ได้อ่านอะไรเลยเกี่ยวกับศาสนาพุทธแต่ว่า
นะ อ่าฮะ ดีแล้วที่ไม่ได้อ่านในวันนี้มาเจอในวันนี้ดีแล้วแหละ
<laughs> ก็เลยงงว่าทำไมพุทธบาทที่สระบุรีเอ่ยที่ไหนเอ่ยที่เขาว่านั้นมันใหญ่ใหญ่เกินมนุษย์นะคะ ที่ถ้าพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ คนหนึ่งอะนะคะ
อ่าฮะ
องค์หนึ่งหลายคนหนึ่งเนี่ยทำไมพระพุทธเจ้าถึงมีอะไรบางอย่างที่เหนือมนุษย์ ที่แบบพระบาททำไมใหญ่อย่างนั้นแล้วทำไมคนก็ไปกราบไหว้บูชาพระบาทอันนั้น แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพระธาตุของพระพุทธเจ้าที่รู้สึกว่าได้กันยากเย็นมาก
อ่าฮะ
คือแบบโอ้โหแบบได้มานิดนึงนี่เป็นสร้างวิหารครอบเลยอะไรประมาณเนี้ยก็ยังงงว่าโอ้มัน
อ่า หมดเงินเป็น
ใช่หรือเปล่า
10 ล้าน100 ล้านมาครอบเศษกระดูกเล็กๆอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วมัน อะไรประมาณเนี้ยค่ะดิฉันก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าดิฉัน
อ่าฮะ
ชอบศาสนาพุทธเพราะว่าดิฉันคิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็น คนที่มาทางแนววิทยาศาสตร์มากกว่าไสยศาสตร์ นะแล้วทางแนววิทยาศาสตร์คือแนวที่พิสูจน์ได้
อ่าฮะ
ไม่ใช่ไสยศาสตร์เป็นอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้
อ่าฮะ
นะวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ คือมีเพื่อนต่างชาติก็
อ่าฮะ
นับถือคริสต์แล้วก็นับถือพุทธคือหมายว่าพุทธในลักษณะของคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สัจธรรม ปรัชญา นะคะของพระพุทธเจ้า แต่อยากจะทราบว่า คนที่นับถือศาสนาพุทธวันนี้ ยังมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่เข้าใจจุดนี้แล้วก็ ทำไมยังบูชา ในสิ่งที่บางครั้งมันดูแล้วมันไม่ใช่ ในความคิดของดิฉันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่จะถามต่อไปเลยก็คือ <laughs> มันมีหลายเรื่องที่จริงแล้วงงอะงง
เดี๋ยวช่วยจำด้วยนะเดี๋ยวจำไม่หมด
<laughs> งงกันที่ว่าแล้วเรื่องของบรรพบุรุษนะคะ
อ่าฮะ
เรา ไหว้บรรพบุรุษกันแต่ดิฉันก็คิดว่าการไหว้บรรพบุรุษมันเป็นเรื่องของขงจื้อนะคะ
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งดิฉันคิดว่าโอเคมันเป็น กุศโลบายที่ทำให้คนเราเนี่ย ยังรักพ่อแม่แล้วก็พ่อแม่ก็ยังรักบรรพบุรุษที่สิ้นไปแล้ว ก็ไม่ทราบว่าเรื่องนี้อยู่ใน คำสั่งสอนด้วยหรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยก็ขอถามทีเดียว3เรื่อง
นะฮะได้
ได้เลยค่ะ
เอาเรื่องรอยพระบาทก่อนนะลองคีย์คำว่ารอยพระบาทเข้าไป วันนี้เราหาข้อมูลง่ายโยมไม่ต้องไปเปิดหนังสือทีละหน้าทีละหน้า นะหมดแรงก่อน ทุกวันนี้ข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกเนี่ยถูกคีย์เข้าไปในคอมหมดแล้ว นะ ข้อมูลสมัยร.5 ร.1เนี่ยเข้าคอมเรียบร้อยแล้ว เสิร์ชวินาทีเดียวนะ ข้อมูลจะโผล่มา นั้น เวลาหาคำว่าพวก รอยพระบาทเนี่ยนะ เห็นไหม ลองดูซิ ลองดูตรงรอยพระบาท พราหมณ์ได้เห็นรอยกงจักรในรอยพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีซี่ตั้งพันประกอบด้วยกงและดุม นี่เป็นลักษณะของมหาบุรุษ ก็ไม่เกี่ยวกับรอยพระบาทแถวสระบุรีอะไรอย่างนี้นะก็คือรอยเท้าของท่านน่ะ นะ ลองไปดูอันอื่นซิมีอะไรอีก เหมือนกัน ต่อไปพระสูตรอื่นต่อไปนะ นี่คาถาของมารนี่นะ ไม่เกี่ยวผ่านไป นะ มาเล่ม32แล้วนะ นี่ เราได้เห็นรอยพระบาทลองไปดูตอนต้นสิ เนี่ยเถราประธาน นะเถราคือเถระประธานเนี่ยนะ คำแต่งใหม่คำของเถระชื่อเนี้ยแต่งขึ้นมานะ จะมีเยอะเลยมีหลายอัน ดังนั้นพวกรอยพระบาทต่างๆเนี่ย จะอยู่ในพวกคำแต่งใหม่หมดเลย นะ ถ้าเป็นพุทธวจนะก็จะคือเท้าของท่านเองอะนะ อย่างในพระสูตรเมื่อกี้แค่นั้นเองดังนั้นรอยพระบาทอะไรเนี่ยไม่มี นะ ที่ว่าประทับรอยพระบาทอะไรต่ออะไรอยู่ในคำแต่งใหม่ทั้งก้อนเลย นะ เคยหากันมาแล้วแหละนะเรื่องรอยพระบาทอะไรเนี่ยนะ แล้วก็ รอยพระบาทจบไปเป็นคำแต่งใหม่ไม่ต้องไปสนใจ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องพระธาตุ นะถามว่าพุทธเจ้าบัญญัติไหม ไม่เคยบัญญัตินะไม่เคยเจอนะ ใช้เป็นเครื่องวัดอะไรไหม ไม่เคยบัญญัติ ว่าใช้เป็นเครื่องวัดอะไรบุคคลนะ มีแล้วจะเจริญงอกงามอะไรต่ออะไรเป็นมงคลอะไร ไม่เคยมีบัญญัติเลย นะ แล้วจำเป็นไหมต้องทำเจดีย์ครอบ พระศาสดาอนุญาต การทำเจดีย์หรือการทำสถูปให้กับบุคคลสี่จำพวก 1. อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. พระปัจเจกพุทธเจ้า 3. ตถาคตสาวโกสาวกของตถาคต 4. พระเจ้าจักรพรรดิ 4 บุคคลนี้ เป็นบุคคลผู้สมควรทำสถูปให้ ก็คือเผาเขาที่ไหนเนี่ย ไปตั้งสถูปไว้ที่นั่น นะ เป็นเครื่องหมายเนี่ย เราเผาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เนี่ย เผาพระปัจเจกที่เนี่ยนะ หรือเผาตถาคตสาวโกสาวกของตถาคตที่นี่เหตุผลอะไร พระศาสดาบอกว่า ในบุคคลสี่พวกเนี้ย ใครเข้ามาถึงสถูปของบุคคลสี่พวกนี้ จิตจะเกิดความเลื่อมใสจะเกิดปิติเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ได้ อย่างน้อยเอาพ้นอบายไปก่อน ลากให้คนนี้ไปสวรรค์ แต่ยังหลุดพ้นไม่ได้นะ เพราะตายจากสวรรค์แล้วก็ไม่พ้นนรกนะทุกอย่างมีอายุไข นะ ในสังสารวัฏนี้ ไม่มีอะไรถาวร เกิดแล้วตายหมด เทวดาเกิดก็ตายพรหมเกิดก็ตายตายเรียบหมด สัตว์นรกก็เกิดตายเกิดดับ ไม่มีนรกถาวรไม่มีสวรรค์ถาวรไม่มี นะ สรรพสิ่งที่เกิดแล้วจะเดินไปสู่ความดับความแตกสลายทั้งสิ้น พุทธเจ้าให้ออกจากระบบตรงนี้ นะเข้ามาสู่ระบบที่ไม่เกิดไม่ตาย คือนิพพานหรืออมตะธรรม เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดตรงนั้นได้นะ อีกกรณีหนึ่งคือ อะไรนะเรื่องที่สาม ไหว้บรรพบุรุษ การเคารพกันเนี่ย ในฐานะของญาติสาโลหิตญาติพี่น้องเนี่ย เป็นคุณธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งกุศล พระศาสดาเรียกว่ากุลเชษฐาปจายนธรรม ความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำ ซึ่งธรรมะตัวนี้จะหมดไปเมื่อมนุษย์อายุลดลงไปเหลือ10 ปี จะไม่มีคำว่าพ่อแม่พี่น้อง นะลุงป้าน้าอาครูอาจารย์จะไม่มี ทุกคนจะเหมือนเสมอกันหมดเลย และจะฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา ทุกคนจะมีอาวุธในมือ มนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้า ผู้หญิงอายุ5 ปีจะมีบุตรผู้เจ้าพยากรณ์ไว้ นะ เป็นอย่างนี้ ผู้เจ้าพยากรณ์ไว้ว่า91 กัปที่แล้วเนี่ย มนุษย์มีอายุถึง 80,000 ปี และทำผิดศีลธรรมมนุษย์ก็อายุลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่ง มาถึงยุคมนุษย์อายุ100 ปีพระเจ้าเราก็มาตรัสรู้ และมนุษย์จะศีลธรรมเสื่อมลงไป จนเหลืออายุ10 ปี เป็นยุคสุดท้ายของมนุษย์จะเกิด สัตถันตรกัปการฆ่ากันตายตลอด7 วันทั้งโลก นะ จากนั้นจะหลงเหลือบุคคล นะผู้ไม่เข้าไปร่วมการวง ของแห่งการฆ่ากันเนี่ยออกมาฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ มนุษย์ก็มีอายุยืนขึ้นถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ในช่วงนั้น นี่คือการพยากรณ์ นะ ลำดับอายุของมนุษย์นี่เป็นอย่างนี้ เพราะนั้น คุณธรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเคารพญาติมิตรก็เป็นฝักฝ่ายแห่งความเป็นกุศลก็ทำได้ไม่เป็นไร นะ แต่อย่าไปคิดว่า อย่างโยมไหว้พ่อเนี่ย โยมไหว้เสร็จแล้วโยมโอ้ยขอให้ลูกรวยเถิดพ่อสาธุถ้าอย่างเงี้ยเข้าใจผิดละ นะ หรือพี่ว่าน้องไหว้พี่นะไหว้เสร็จแล้วก็นึกในใจโอ้สาธุขอพึ่งเป็นสรณะขอให้รวยขอให้ได้ยศถาบรรดาศักดิ์มีลาภมียศเข้าใจผิด เพราะสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ไม่ได้เป็นไปตามการดลบันดาลของใคร โยมจะไปไหว้เทพ ไหว้พรหมไหว้อิศวร ไหว้นารายณ์ไหว้อะไรก็ตาม ดลบันดาลอะไรให้เราไม่ได้ นะ สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมเป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายทำกรรมใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นสืบไป ถ้าสมณพราหมณ์เหล่าอื่นถูกผู้เจ้าก็ผิด ถ้าเขาถูกผู้เจ้าก็ผิดเพราะคำสอนมันสวนกันเลย ผู้เจ้าผู้เป็นสัพพัญญูเห็นแล้ว มีจุตูปปาตญาณญาณในการรู้ว่าสัตว์ทำกรรมอะไรมาจึงไปเกิดเป็นเทวดาทำกรรมอะไรจึงไปเกิดเป็นสัตว์นรก ทำกรรมอะไรจึงไปเกิดเป็นเดรัจฉานไปเป็นเปรตวิสัย บัญญัติออกมาหมด นะ มีมหากรรมวิภังค์ญาณในการจำแนกกรรม นะ หรือเรียกจุตูปปาตญาณ นะสาวกบางรูปก็ทำได้ แต่ทำได้อย่างมีประมาณของผู้เจ้าเนี่ย ไม่มีประมาณเลย จะดูไปไกลขนาดไหนก็ได้ นะ ไม่มีขีดจำกัด และมีปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณในการหยั่งรู้อดีต ไม่มีประมาณอีกเหมือนกัน แต่สาวก ก็ทำได้แต่มีประมาณ นะ นั้นอันนี้ก็เป็นความสามารถที่ เมื่อบุคคลเนี่ย ทำสมาธิไปแล้วก็จะทำได้เป็นประจักษ์พยานแก่ตนเองทั้งที่อายตนะยังมีอยู่ นะ สามารถแสดงอำนาจทางกายไปได้จนตลอดถึงพรหมโลกนะ เดินทะลุภูเขากำแพงดุจไปในอากาศว่างๆดำลงในดินได้เหมือนดำลงในน้ำลอยไปในอากาศทั้งที่ยังนั่งสมาธิคูบัลลังก์ แต่ความสามารถตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยพระศาสดาตรัสกับเกวตะว่าพระองค์อึดอัดขยะแขยงเกลียดชัง ต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง เพราะความสามารถในการทำพวกนี้มันไม่ได้ช่วยให้คนคนนั้น พ้นจากอบายทุกขติวินิบาตนรกไปได้ นะ ทำได้แล้วก็ยังต้องไปเกิดในนรกอยู่ดี ไปนรกแล้วความสามารถตรงนี้ก็ไม่ได้ติดตามไปด้วย นะ ก็ยังไม่ใช่ วิชาที่จะนำพาเขาไปสู่มรรคผลนิพพานคือการหลุดพ้น จากความแก่เจ็บตาย คนที่ทำปาฏิหาริย์สองอย่างนี้ได้นะที่บอกมาเรียกอิทธิปาฏิหาริย์กับอาเทศนาปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์คือ การกำหนดรู้จิตคนจิตสัตว์จิตเทวดาได้ คนกำลังคิดอะไรเทวดาคิดอะไรสัตว์คิดอะไร รู้หมด แต่ปาฏิหาริย์เหล่านี้ก็ช่วยให้เขาพ้นเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้ พระศาสดา มาแสวงหา ธรรมะอันไม่ตาย ไม่ได้มาแสวงหาปาฏิหาริย์ นะ ปาฏิหาริย์พวกนี้ทำมาได้ก่อนผู้เจ้าตรัสรู้แล้ว และผู้เจ้าก็ทำได้ทุกเรื่องเหมือนกัน แต่ก็เห็นว่า ยังไม่พ้นจากชาติชรามรณะ ก็เลยแสวงหาการหลุดพ้นด้วยตนเอง จนกระทั่งค้นพบ อริยสัจสี่สัจจะความจริงของโลก ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการเกิดขึ้นจะมีการดับไปเป็นธรรมดา สรรพสิ่งนั้นเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนจริง เป็นตัวตนชั่วคราว ไม่มีสิ่งใดที่มีในโลกจริง ไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีแต่มีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป นี่คือสัจจะความจริง พระองค์บอกความเห็นสุดโต่งสองข้างคือความมีกับความไม่มี ถ้าอาตมาบอกโยมถามโยมว่าโยม กระดาษแผ่นนี้มีไหม โยมจะตอบว่าไง มี
มีค่ะ
คำตอบว่ามีจะถูกในปัจจุบันอีกพันปีจะเหลือไหมเนี่ย ไม่เหลือ คำตอบโยมไม่เป็นอากาลิโก ใช้ได้ไม่ตลอดกาล ผิดในอนาคตถูกในปัจจุบัน ถ้าโยมเคยเห็นกระดาษนี้มันเปื่อยผุพังโยมตอบว่ากระดาษนี้ไม่มีหรอก คำตอบนี้จะถูกในอนาคตแต่จะผิดในปัจจุบันเพราะปัจจุบันยังมีอยู่ คำตอบที่ถูกต้องคือกระดาษแผ่นนี้เป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป และโยมชี้ไปเลยทุกอย่างในโลกนี้มีอะไรไม่เป็นอนัตตาบ้าง ต้นไม้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไหมมีต้นไม้ถาวรไหม ภูเขาถาวรมีไหม ดวงดาวถาวรมีไหม สุขถาวรมีไหมมีใครสุขและสุขแช่ทั้งวันไม่มีดับมีไหมไม่มีมีใครทุกข์แช่ทั้งวันไม่มีดับมีไหมไม่มี ทั้งรูปและนามเกิดดับหมดเลย นี่คือสัจจะที่สัมมาสัมพุทธะเข้าไปเห็น นะแต่ไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดในโลกเห็นประเด็นนี้เลยไม่น่าเชื่อนะ ให้คิดเองคิดไม่ออกนะ นี่เป็นอย่างนี้ธรรมะนี้ใครรู้เข้าถึงความไม่ตายได้อมตะธรรม นะ นี่พระเจ้าตรัสรู้ตรงนี้ นะ